ส่งมอบงานคุณรุ่งพันธ์นะครับ เครื่อง Columbia รุ่น หนึ่งหนึ่งสาม เอ นะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยจะอธิบายนิดนึง เอ่อเวลาในกรณีที่เราเปิดฝาออกมานะครับ แล้วปุ๊บเนี่ย ตัว มันจะไม่ล็อกเวลาวิธีการล็อกก็คือว่าให้เราดันเดือยตัวนี้นะครับ เข้าหาตัว ตอนเปิดฝายกขึ้นไปเลยนะครับ ยกขึ้นไปเลย แล้วก็ดันเดือยตัวนี้ แล้วก็ปล่อย ฝามันก็จะล็อกเดือยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดันเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัว ไม่ใช่ดันดึง ดึงเข้าหาตัวครับ แล้วก็จะอธิบายว่าระบบเบรกมันจะมีอยู่สองตัว มีเบรกแมนนวลตัวนี้ นะครับ ในกรณีที่เราไขลาน ซึ่งตอนนี้ผมไขลานแล้ว แต่ผมไม่ได้ใช้เบรกแมนนวลตัวนี้ แต่ว่าผมใช้เบรกตัว auto brake ตัวนี้ auto brake คือทำหน้าที่ในการที่จะเบรก เวลา เล่นแผ่นจบนะครับ ตัวเข็มนะพอมาเล่นจบปุ๊บมันจะเข้าตรงร่องช่วงฟรีช่วงนี้มันก็จะสวิง สวิงปุ๊บขาตัวนี้มันก็จะมาเตะ ในตัว auto brake ตัวนี้ให้ทำการหยุดอัตโนมัตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นดูเลยก็ได้นะครับ อ๋ออีกนิดนึง เวลาเราไขนะครับ ไขประมาณ สามสิบห้ารอบนะครับ ไขจนตึงมือนะครับ แล้วก็เวลาส่งไปนะครับ รบกวนเช็คนิดนึง ผมจะแยก ตัวหัวไปก็ใส่ แล้วก็เช็คตัวนี้นิดนึง เพราะบางทีมันเคลื่อนเวลาขนส่ง ตัวเนี้ย ควรตัวปรับความเร็วรอบนะครับ มันต้องอยู่ขีดตรงกลางเลย ไอ้ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงกลางของขีดกลางนี้เลยนะฮะ โอเคครับอ่ะลองเริ่มเล่นดูนะครับ การเริ่มเล่นนะครับ ยกหัวขึ้น ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าคอตรงนี้ มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ในในกรณีที่ต้องการเก็บแผ่น เก็บเก็บกล่องปิดกล่องครับ มันจะเลื่อนลง แต่ถ้าเราจะเริ่มเล่นเราดันตัวนี้มาให้สุด ดันเข้าหา ดึงเข้าหาตัว พูดผิดอีกแล้ว ดึงเข้าหาตัวครับ ดึงเข้าหาตัว เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ทำการแล้วก็ดันตัวนี้ ตัว auto brake ตัว auto brake ตัวนี้ผมเปิด ผมเบรกมันไว้อยู่ ก็ดันไปจนกระทั่งได้ยินเสียงกึก อ่า ไม่ต้องดันแรงครับ ดันแค่ได้ยินเสียงกึกแผ่นก็จะเริ่มหมุน แล้วก็วางเข็มลงไป
Why, oh, why, why should I be the lucky one? I never know why the river runs to meet the ocean, Or what the ocean whispers to the shore. I'll never know why a glowworm glows, or where a rainbow goes, or how a tiny seed becomes a lovely rose. Though I will never understand what dreams are made of, I've found an even greater mystery. Though I know I love you so, there's one thing I'll never know. I'll never know why you fell in love with me. I'll never know why the river runs to meet the ocean, or what the ocean whispers to the shore. I'll never know why a glowworm glows, or where a rainbow goes, or how a tiny seed becomes a lovely rose. Though I will never understand what dreams are made of, I found an even greater mystery. Though I know I love you so, there's one thing I'll never know. I'll never know why you fell in love with me. Why, oh, why, why, oh, why with me?
โอเคครับ ตัวระบบ auto brake ทำงานนะครับ ก็คือขาตัวนี้มันจะเตะเมื่อแผ่นเล่นจบแล้วปุ๊บเข็มวิ่งเข้าตรงช่วงฟรีนะครับ ครับ วิธีการเก็บก็เหมือนเดิมครับ จะปล่อยจานไปก่อนก็ได้ วิธีการปล่อยจานให้คลายลานนะครับ เอาแผ่นออกนะครับ ถ้าไม่เล่นแล้ว แล้วก็ดันตัวนี้ไป จนได้ยินเสียงกึกดันนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ก็จะทำการปล่อยลานนะครับ ให้หมดนะครับ แล้วเราก็มาดันตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เราดันเข้าเข้าหาดึงเข้าหาตัวเราก็ดันออกไป แล้วก็ปิดลงมาอันนี้ก็คือผมยังแผ่นยังไม่ยังปล่อยลานไม่หมดเดี๋ยวผมดึงไปก่อนโอเคให้ลานมันหมดก่อนอ่ะสมมติว่าถ้าลานหมดนะครับอ่ะผมล็อกตัวนี้มาก็ดึงดันตัวนี้ออกปึ๊บแล้วก็ปิดฝาลงมาอันนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ